ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องครูหมานฟาร์มทุกๆท่าน นะครับ วันนี้พาชม บรรยากาศตอนเช้า พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มเหมือนเดิมครับ ครับชมบรรยากาศทั่วไปตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับ ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นข้าว เหลืองเต็มท้องนาแล้วครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว วันนี้ พันเหาห้อยพรนัดรถเกี่ยวไว้ครับ เห็นบอกว่าได้คิววันนี้ เดี๋ยว เก็บเกี่ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตคลิปให้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมไปด้วยนะครับ เช้านี้พาชมบรรยากาศ หน้าหนาวครับเริ่มเข้าหน้าหนาว ตอนเช้านี้หมอกเยอะ ครับตอนเช้านี้หมอกเยอะ นี่ครับ ตามคันนานี่หมอก เปียกนะครับ เดิน ครับตอนนี้ข้าวตอนนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวแต่ว่าหญ้าขึ้นเยอะเลย ใช้รถเกี่ยวครับ นี่ครับ ข้าวล้มไปหมดอ่ะ นี่ครับพระอาทิตย์ขึ้น ช่วง หน้าฝนนะครับ สิงหากันยาก็บริเวณนี้นะครับที่ ใส่เบ็ดแล้วก็อัพโหลดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูด้วยไอ้ดกไอ้ช่อนก็นี่ครับแปลงนี้เลย นี่ครับแปลง ฤดูการหากินต่อไปก็จะเป็นใส่บ่วงหนูครับ เก็บเกี่ยวเสร็จนี่ก็เริ่มใส่บ่วงหนูนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปใส่บ่วงหนูให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมด้วย ครับรอช่วง ต้นต้น ธันวานะครับกลางกลางธันวา นี่ครับน้ำยังเหลือเยอะนะครับ เก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนี่ครับน้ำยังเหลือเยอะ ไม่ปล่อยลงไปนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ทำนาครับแปลงนี้ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้เลี้ยง ควายเลี้ยงวัวครับ ครับเป็นนาข้าว ครับน้ำเหลือเยอะ บรรยากาศเช้าๆอากาศดีมากนะครับ บ้านนอก ชนบท นะครับ วัฒนธรรมประเพณีของภาคอีสาน นี่ครับก็จะเวียน จบนะครับทำนา นะครับเก็บเกี่ยวเสร็จก็ปลูกผักปลูก หญ้านะครับเนี่ย จะวนเวียนไปอย่างนี้ไปตลอดไปทุกปีนะครับ เมื่อคืนก็มีโอกาสไปลอยกระทงที่วัดป่าประชารังสฤษฎิ์นะครับในตัวอำเภอกันทรารม ดูหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ของคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับ นี่ครับเพิ่งหยุดไปเมื่อสักหกโมงเช้านี่เองนะครับเล่นยันสว่างซอแจ้งเลย ไม่ได้ดูหมอลำมา น่าจะเป็นสิบสิบปีนะครับเมื่อคืนนี้ดูได้สักพัก ประมาณสัก ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ กับต้นยางก็สวยงาม นี่ครับโตสวย เป็นแนวนะ ป่ายาง ป่าเห็ด นี่ครับ ป่ายาง ติดจะสวยแล้วครับ นี่ครับปลูกตามคันนาเป็นแถว ครับ ปลูกตามคันนาไป ตัวนี้ก็จะเป็น ยาไนครับ หอยพรปลูกไว้ ให้ตู้และก็ลูกๆ ครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ ไม่ได้อยู่ตามต่างจังหวัดที่อยู่ในเมืองนะครับได้รับชม ความอุดมสมบูรณ์ของ ธรรมชาติของท้องทุ่งนานะครับ ครับ ส้มกับต้นยางปลูกไว้นี่ครับต้นยาง ตอนนี้ลงเชื้อเห็ดนะครับติดแล้ว นี่ครับเนี่ยตลอดแนวเลยโตเลย นี่ครับ ยางนา นี่ครับ โตแล้ว กล้วยตัวนี้ก็ออกปีครับ นะ ปี ออกลูกแล้ว ครับ เป็นมะกรูด นี่ครับตลอดแนวนะครับ เป็น กิมซุง นะครับ กิมซุงกอนี้ รู้สึกว่าจะ ตายไหม ตาย กิมซุงนี่รดน้ำ ทั้งปีแล้วนี่ครับหนูครับ นี่ครับนี่ รอยหนูมาหากินเลย เดี๋ยวใส่บ่วงหนูให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นยาง เนี่ยวันนี้ครับ จอมปลวก จอมปลวกนี่เชื้อเห็ดอย่างดีนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ ให้เกียรติรับชมและก็ติดตาม คลิปของช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิต ในทุกๆวันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในกิจการในธุรกิจที่ท่านทำอยู่ นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ